กำลังบวกกันอยู่จังหวะนี้เฮ้ยปั้งหัวแตกโอ้โหเฮ้ยจังหวะนี้ปั้งเฮ้ย ปั้งหัวแตกเฮ้ย ยังไงหัวไปหนึ่งทีเฮ้ยสุดยอดไปเลยนะครับผม หัวแตกไปครับผมจังหวะนี้ หัวแตกไปโอ้โห โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผมช่อง JPLAYX nine นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรม FreeFire อีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มีซองควงไซตามะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกซองควงที่ทุกคนรอคอยนะครับผม ในหน้ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรามาดูกิจกรรมสำหรับสายฟรีกันบ้างครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมมาสิบสองวันนะกดเข้ามาครับจะเป็นรูปหมัดนะครับผมอ่าก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะให้เราเนี่ยรับเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นไซตามะนะผมก็กดรับไปนะครับส่วนโทเค็นนี้นะครับผมมันเอาไปทำอะไรได้นะครับตรงนี้จะมีให้เรากดนะครับ One Punch นะครับผมให้เรากดไปอันนี้คือยังกดไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตัว One Punch Man ไม่เพียงพอนะครับเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันเพิ่งมานะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น Airboard One Punch Man นะครับรู้สึกว่าเราจะรับได้วันที่ ยี่สิบสาม หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็รอแล้วกันนะครับผมอ่ากลับมาตอนตีหนึ่งยี่สิบสามไซตามะมีของรางวัลจะให้คุณเออนะครับผมรางวัลล็อกอินนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรางวัลสำหรับสายฟรีนะครับผมนี่เลยนะครับจะมีชุดนี่ครับผมเป็นชุด Hot Girl Baby Beast อะไรวะโอเค นะครับสวยมากๆแล้วสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมนี่ครับผมกระเป๋า J Not นะครับผมก็สวยมากๆเลยสำหรับกระเป๋าสายฟรีนะครับทุกคนอ่าแล้วก็จะมีร่มไซตามะด้วยนะครับผมอันนี้สำหรับสายฟรีนะครับทุกคนเออบอกเลยว่าสายฟรีก็ได้รับของแจกคุ้มๆเหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็มีหลากหลายเลยนะครับผมอ่าสำหรับสายฟรีมาจัดกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมลูกซองควงไซตามะนะครับผมอ่าที่เรารอคอยกันกลับมาแล้วนะครับผมอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด One Punch Man นะครับในหน้ากิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ากดเข้าไปครับผมอ่าในหน้ากิจกรรมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมก็คือเปิดไปเรื่อยๆนะครับสะสมโทเค็นกำปั้นนะครับให้ครบห้าโทเค็นนะครับเราก็จะได้ลูกซองควงไซตามะนะครับเรามาดูว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เพชรของเราวันนี้จะได้ลูกซองควงไซตามะหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเกลือนะครับทุกคนเออนะครับเดี๋ยวดูของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับของรางวัลก็เฮ้ยของรางวัลนะครับผมมีแต่ของเรือนแรสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่มีไอวอลลาวาด้วยแล้วก็มีกระทะแตงโมด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยก็โอเคนะถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนแล้วก็มีท่าบูย่าด้วยนะครับทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแต่ว่าก่อนอื่นเรามาลองใช้สูตรอดัมก่อนแล้วกันเอาแบบดิบๆไปเลยนี่สูตรในตำนานของเรานะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเพชรนะครับมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด One Punch Man นะครับโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะครับมันจะมีกดหนึ่งครั้งใช้ยี่สิบห้าเพชรนะครับครั้งละยี่สิบห้าเพชรแล้วก็กดห้าครั้งนะครับใช้ครั้งละหนึ่งร้อยเพชรเอาเป็นหนึ่งครั้งไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคจัดไปไม่ต้องเตือนอีกแล้วกันโอเคกดไปหนึ่งทีโอ้โหเห็นได้งี้สิหนึ่งทีครับผม กล่องสุ่ม skin ปืนหนึ่งที่เฮ้ยได้มาแล้วครับหนึ่งอันครับผมโทเค็นหมัดนะก็เขาบอกว่าช่วงแรกมันจะออกง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะออกอีกหรือเปล่านะครับ หมุนอีกหนึ่งครั้ง ไม่ได้ครับผมอีกหนึ่งครั้ง ไม่มาผมโอโอเคนี้เราจะหมุนทีละห้าเลยนะครับผมมาใช้ครั้งละร้อยเพชรเลยแล้วกันนะครับโอเคหมุนไปเลย อือหือเฮ้ยแต่ว่าได้กล่องสุ่มลาวามาถือว่าโอเคนะแล้วก็อาหารด้วยนะครับผมโอเค โอเคกดอีกแล้วกันเฮ้ยได้มาแล้วครับทุกคนสองโทเค็นแล้วนะครับผมสำหรับโทเค็นหมัดนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมโอเคอีกหนึ่งรอบแล้วกันมายังไม่มานะครับตอนนี้เพชรเราเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับผมโอเคมาอีกรอบไม่มานะครับทุกคนทำได้อย่างนี้สิ โอเคมาอีกแล้วกันมา โอ้โหได้อะไรเนี่ยตัววันพันแมนเหรอเอาไปทำอะไรได้นี่เราอันนี้น่าจะเอาไปสุ่ม skin ปืนหรือเปล่า skin ปืนจีนอตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคกดอีกหนึ่งรอบครับผมตอนนี้เพชรเหลือแค่นี้เองนะครับมาโอเคยังไม่มานะครับผมผมว่าไม่พอแน่นอนนะครับ มาโอเคครับผมได้มาสามแล้วนะครับผมสามโทเค็นแล้วนะครับอ่าโอเคจัดไป ตัววันพันแมนแล้วนะครับผม อีกหกร้อยเพชรนะครับทุกคนขอให้มาเถอะนะครับผมขอให้มาเถอะมาให้โอ้โหไม่มาครับผมอีกห้าร้อยโทเค็นเรากดได้อีกแค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับมามาเถอะไม่มาครับผมโอ้โหไม่ออกแน่นอนครับทุกคนมาครับผมไม่มาครับผมไม่น่าจะได้แล้วทุกคน โอเคเราจะกดทีละหนึ่งครั้งไปก่อนแล้วกันไม่มาโอ้ยมันมันออกแต่นี่วะ ไม่มาครับผมมาไหมไม่มาโอ้โหไม่มาเลยกดทีละหนึ่งครั้งไปครับ ไปไม่มาครับไปไม่มา ไม่มาโอ้โหไม่มาครับไม่มาสักทีโอเคอีกหนึ่งร้อยครั้งครั้งสุดท้าย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วเหลืออีกแค่โทเค็นเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคอีกแค่โทเค็นเดียวเท่านั้น เฮ้ยหนึ่งพันห้าร้อยเพชรเราได้ครับผมแล้วเหลือเพชรอีกตั้งสี่สิบแปดเพชรเฮ้ยทุกคนได้เฉยนะครับนึกว่าจะไม่ได้แล้วนึกว่าจะได้เติมเพิ่มแล้วนะทุกคนเฮ้ยโอเคเลยแต่ว่าเราไม่ได้เอ่อกระทะแตงโมแล้วก็ไอวอลลาวาครับแต่ไม่เป็นไรครับเราได้สิ่งที่เราต้องการก็ดีแล้วนะครับโอเคเรามารับรางวัลเลยแล้วกันนะครับหมุนพิเศษเจ็ดครั้งนะครับผมโอเคกดย่อยสลายไปอ่ะนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นการหมุนอีกใช่ไหมโอเคหมุนอีกครั้งไปหมุนอีกครั้งไปเพชรเกือบจะพอนี่คือหมุนไม่ได้ละโอเคเฮ้ยมันใช้เพชรเพิ่มด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่ห้องแต่งตัวเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมกดรับอย่างนี้เลยนะครับนี่กดรับนี่ได้เห็นแปลงร่างด้วยเฮ้ยได้บัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมอ่ะตัวอีกสองใบนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมซองควงไซตามะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมได้เลยนะครับอ่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ง่ายกว่านี้นะครับบางคนอาจจะได้ไม่ถึง หนึ่งพัน เพชรก็ได้นะครับผมอ่ามันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับโอเคเอาตัวละครเดิมเรากลับมาครับผมสูตรอดัมมีแค่นี้ครับผม <laughs> ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเกี่ยวนิดๆนะเออนี่ครับผมลูกซองควงครับนี่ได้มาแล้วครับผมนี่ซองควงไซตามะครับผมโอ้โหมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนถ้าเราถือก็จะประมาณนี้โคตรเฟี้ยวเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยนะว่าปืนนี้เนี่ยจะไม่มีวันกลับมาขายอีกนะครับมันจะกลายเป็นของแรทันทีเลยนะครับถ้าเกิดว่ากิจกรรมนี้จบไปนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวเราจะลองไปถือในเกมดูแล้วกันนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนเนี่ยสำหรับลูกซองควงไซตามะนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดู stat แล้วกันนี่ครับผมสำหรับ stat นะครับผม damage เนี่ยบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ความเร็ว reload เนี่ยบวกสองเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ลดอัตราแม่นยำหนึ่งนะครับผมซองควงนี้มันดียังไงนะครับผมผมบอกเลยว่าสายยิงหัวนี้น่าจะชอบนะเพราะว่ามันเพิ่มความเร็ว reload นะครับสองเท่าเลยนะครับผมอ่าถ้าเป็นสายยิงตัวตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นซองม่วงนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับทุกคนอ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเราจะมาถือให้ดูในห้องโซนฟรีสไตล์ดูนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองยิงหัวสักตัวสองตัวแล้วกันนะครับว่าการยิงหัวของ skin นี้มันจะสุดยอดหรือเปล่านะครับผมอ่ะเฮ้ยมีคนว่ะทุกคน เฮ้ยปั้งหัวแตกไปหนึ่งทีอันนี้ Desert นะไม่เกี่ยวกับซองควงนะครับทุกคนกำลังบวกกันอยู่จังหวะนี้เฮ้ยปั้งหัวแตกโอ้โหหัวโคตรไวเลยทุกคน เฮ้ยจังหวะนี้ปั้งเฮ้ยโคตรโกงครับ ยังไงหัวไปหนึ่งทีเฮ้ยสุดยอดไปเลยนะครับผม reload ครับผมเฮ้ย reload ไวอ่ะทุกคนบอกเลยว่า reload ไวมากๆเลยนะครับทุกคน ยังไงครับ โอ้โหแดงครับผมแดงครับผมแดงครับผมหัวแตกไปครับผมนี่ หัวแตกไปครับผมจังหวะนี้ หัวแตกไปโอ้โห โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับลูกซองควงไซตามะนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่ครับนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับมาผมชอบมากเลยสำหรับ skin นี้นะครับผมอ่ะใครที่ยังไม่ได้จัดก็ลองมาจัดกันดูนะครับผมผมบอกเลยว่าคุ้มนะแล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะครับผมมีเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับก็สามารถจับจอง skin นี้ได้แล้วนะครับผมอ่ะใครที่ไม่มีนะครับสำหรับ skin นี้ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นของ rare นะครับผมถ้าเกิดว่ากิจกรรมนี้มันจบไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ช่องของเรานะครับผมก็ได้ทำการเปิดรับโดเนทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนกันเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับก็สามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ตามกำลังใจที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ